อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
ถ้าหากว่าท่านถูกใจสินค้าอะไรสักชิ้นหนึ่ง คำว่าแพงไม่มีอยู่ในหัวแน่นอนนะครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยกับต๊ะรถเครื่องเก่า วันนี้มีสินค้าที่ภูมิใจนำเสนอเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะฮะ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงอย่างแน่นอนนะครับ กับเทน่านิวตัวสุดท้ายแน่นอนครับอันนี้ เขาบอกถ้าไม้ส้มเนี่ยใช่แน่นอน อ่ะ อันนี้สีส้มล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ แม็กเกลียวแท้ติดรถมาเลยนะครับ ภาษีเต็มอยู่นะครับ อ๋อ ไม่ไม่ไม่เต็มแล้วฮะ <laughs> โทษที หกห้านะครับ หกห้า เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นี่นี่ <coughs> กรกฎาหกห้านะครับ ใต้เบาะยังเดิมๆอยู่เลยนะฮะ ฝาปิดนี่นะครับ สองทีแยก สีสันสวยงามนะฮะ สีน้ำเงินส้มดำ ล้อแม็กแท้ อกไก่มี ท่อเดิม แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ รถคันนี้ เอามาก็ชุบน้ำล้างอย่างเดียว โซ่สเตอร์มีครบนะครับ นี่เล่มพร้อมชุดโอน ภาษีหกห้านะครับ ปีสี่สี่ตัวสุดท้าย แล้วก็เลิกผลิตแล้วนะฮะ สำหรับเทน่านิว แบตเตอรี่มีพร้อม อ่อนหน่อย ไฟเลี้ยวออก ระบบเกียร์ใช้ได้หมดนะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องเลย ไร้ที่ติเรื่องเครื่องยนต์ เสียงแน่นๆ นี่นะฮะ ระบบไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยว พอระบบไฟปั่นก็ แตรก็ดังเลยนะฮะ นี่ฮะ เครื่องนิ่งๆ เล่มโอนภาษีพร้อม พร้อมไปต่ออีกหนึ่งปี <laughs> สวยใส ไร้ที่ติ อยากได้ใหม่กว่านี้ก็ น่าจะ ไปทำเพิ่ม หรือไม่ก็ ทำสีใหม่แล้วแต่ชอบนะครับ แต่เดิมๆก็ ใช้ได้แล้วนะฮะ เบาะยังเดิมเลยฮะ สติกเกอร์เบาะยังอยู่เลย <laughs> เจ้าของดูแลรักษาดีนะฮะ ปีสี่สี่ ห้าสี่ หกสี่ ตอนนี้หกหก โอ้โห ยี่สิบสองปีแล้วนะฮะ รถคันนี้ <laughs> ราคาครับ เอาไปเลย ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ สำหรับเทน่านิว หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เล่มพร้อมชุดโอนภาษี หกห้า นะครับ เทน่านิว ปีสุดท้าย ปีสี่สี่ ไมล์สีส้มนะครับ นี่ แม็กเกลียวแท้ ล้อเปลี่ยน เอ้ย ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ นี่ ร่องลึกเลย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะ ยังไม่รวมค่าจัดส่งท่านอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ สำหรับ เบอร์โทรที่ขึ้นให้ หรือไม่ก็นี่นะฮะ ยังมีรถรอรีวิวอีกนะครับ สำหรับช่องต๊ะรถเครื่องเก่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง การคดโกงนะครับ ก็ได้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ <coughs> ท่านที่รับชมอยู่ก็ ไว้ใจได้เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าเดิมนะครับ ท่านที่เคยสั่งซื้อก็การันตีให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ได้รับรถแล้ว ที่ได้สั่งไปกับทางร้านนะครับ ก็ได้รับแล้วรับรถแล้วก็ คอมเมนต์ทีนะครับว่าส่งจริง ได้รับรถจริงนะฮะ ลูกค้าใหม่จะได้มั่นใจ ให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ มี คลิปย้อนหลังนะฮะ สามารถย้อนไปดูได้ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ